สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สิบสอง แล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่โคเวนทรีซิตี้เปิดบ้านเสมอเบอร์มิงแฮม ศูนย์ศูนย์ บอร์นมัธเอาชนะเรดดิ้ง สี่สอง บาร์นสลีย์ก็เอาชนะทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ บริสตอลซิตี้เฉือนเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไป หนึ่งศูนย์ ลูตันทาวน์เสมอแบล็กเบิร์นโรเวอร์ หนึ่งหนึ่ง มิดเดิลสโบรก็แพ้ให้กับนอริชซิตี้ ศูนย์หนึ่ง มิลวอลเปิดบ้านเสมอกับคาร์ดิฟไป หนึ่งหนึ่ง เพรสตันนอตเอนเอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป หนึ่งศูนย์ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เสมอวัตฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง สโต๊กซิตี้ก็เฉือนเอาชนะทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไป สี่สาม สวอนซีซิตี้เอาชนะทางรอตเธอร์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ แล้วก็วีคอมวันเดอร์เลอร์เสมอเบรนท์ฟอร์ดไป ศูนย์ศูนย์ นั่นเลยทำให้ตอนนี้อันดับหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นนอริชซิตี้ครับที่เพิ่งตกชั้นไปเมื่อปีที่แล้วจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คะแนน เช่นเดียวกับอันดับสองอย่างบอร์นมัธครับมี ยี่สิบสาม คะแนนก็สองอันดับแรกเป็นทีมที่เพิ่งตกชั้นจากพรีเมียร์เมื่อปีที่แล้วทั้งนั้นเลยฮะส่วนโซนเพย์ออฟครับอันดับสามตอนนี้เป็นบริสตอลซิตี้มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับสี่สวอนซีซิตี้ ยี่สิบสอง คะแนน อันดับห้าวัตฟอร์ด ยี่สิบสอง คะแนน อันดับหกเรดดิ้งก็มี ยี่สิบสอง คะแนนฮะโอ้โหต้องบอกว่าสูสีมากๆเลย ในขณะที่โซนตกชั้น สาม ทีมสุดท้ายนะฮะอันดับ ยี่สิบสอง ตอนนี้เป็นวีคอมมี แปด คะแนน อันดับ ยี่สิบสาม เชฟเวนมี หก คะแนน อันดับสุดท้ายดับบี้เคาน์ตี้ครับอาการหนักเหลือเกินครับมี หก คะแนนเช่นเช่นกัน ต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นอดัมอาร์มสตรองของแบล็กเบิร์นที่ยิงไป สิบเอ็ด ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดมีไบรอัน เอมบูโมของเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ไทริสแคมเบลของสโต๊กที่จ่ายไปคนละ ห้า ลูก ปิดท้ายกันที่โปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพนัดต่อไปนัดที่ สิบสาม ครับในช่วงกลางสัปดาห์นี้เริ่มกันที่เช้าวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนก็จะมีลูตันทาวน์เปิดบ้านเจอเบอร์มิงแฮม ควีนส์ปาร์คพบลอตเตอร์แฮม สโต๊กซิตี้เล่นในบ้านเจอกับนอริชซิตี้ วีคอมเปิดบ้านเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ บาร์นสลีย์พบเบรนท์ฟอร์ด เพรสตันจะเจอกับแบล็กเบิร์น แล้วก็บอร์นมัธพบกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนก็จะมีทางมิดเดิลสเบอร์ครับเจอกับทางดาร์บี้เคาน์ตี้ มิลวอลพบเรดดิ้ง บริสตอลจะเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ด โคเวนทรีพบคาร์ดิฟ แล้วก็สวอนซีเปิดบ้านเจอกับทางเชฟเวน